คุณผู้ชมครับกลับมาในช่วงสรรหามาเล่านะครับแน่นอนว่าในวันนี้เราจะพามาดูโครงการดีๆครับที่เปิดโอกาสให้กับกลุ่มเปราะบางด้วย แน่นอนว่ากลุ่มเปราะบางในสังคมนะครับหนึ่งในนั้นคือผู้พิการนะฮะแต่เราจะเปิดโอกาสให้เขาได้เข้าถึงการศึกษานะครับแล้วก็นำความรู้ตรงนี้ไปต่อยอดอาชีพได้ในอนาคตของเขาด้วย แล้วก็หาเลี้ยงครอบครัวนะครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงโอกาสเพื่อผู้พิการเข้าศึกษาต่อสายอาชีพกับวิทยาลัยสารพัดช่างพิษณุโลกนะครับและผู้ที่จะมาให้ข้อมูลกับเราในวันนี้ คุณพินิจบุญโสภาครับผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างพิษณุโลกและอีกหนึ่งท่านนะครับว่าที่ร้อยตรีกิตติ กุตนันท์นะครับรองผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างพิษณุโลกทั้งสองท่านอยู่กับเราแล้วครับ สวัสดีคร
สวัสัดี
บ
สวัสดีครับสวัสดี
ค่ะ
นี่เลยนะครับเราอยู่กับผอ.และก็ท่าน
ครับ
ใช่ค่ะท่านรอง
รองนะครับพูดถึงที่มาของโครงการนี้สักนิดนึงมันมีโครงการดีๆแบบนี้เกิดขึ้นมานานแล้วหรือยังครับผอ.ครับ
ครับก็มีมานานแล้วครับตามนโยบายของ สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษานะครับมีนโยบายส่งเสริมการเรียนรู้นะครับ อาชีวศึกษาทุกที่ทุกเวลานะครับ anywhere anytime นะครับแล้วก็ด้านขยายโอกาสนะครับ ของคนพิการเนี่ยเรามี
ครับ
หน้าที่
อืม
โดยตรงอยู่แล้วนะครับของวิทยาลัยสารพัดช่างพิษณุโลกนะครับเราเป็นศูนย์ การศึกษาพิเศษอาชีวศึกษาภาคเหนือ1นะครับก็ประกอบด้วย9จังหวัดภาคเหนือตอนล่างนะครับ
ครับ อืม
ค่ะ
จัดการศึกษาเพื่อคนพิการนะครับ
ครับ
ค่ะ ต้องขอเรียนถามท่านรองต่อเลยนะคะว่ารูปแบบของโครงการนี้เป็นยังไงคะ
ครับผม คือการจัดการศึกษานะคือให้โอกาสนะครับในส่วนของวิทยาลัยสารพัดช่างเราเนี่ยเรามีทั้งหลักสูตรระยะสั้นซึ่งอันเนี้ยเป็นเรื่องที่ชำนาญของ
อืม
สถานศึกษาเราอยู่แล้ว
ค่ะ
พอเราเพิ่มหลักสูตรของน้องคนพิเศษเข้ามาเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่อง ผิดปกติอะไรเพราะว่า
อือฮึๆ
ปกติเราก็ทำอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วก็ในปีการศึกษาหน้าเนี่ยเราเปิดในหลักสูตรระยะยาวคือปวชในสาขาเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ด้วย
อ๋อ น้องเขาก็จะมีวุฒิการศึกษาติดตัวด้วย
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
เออ คืออย่างภาพที่เราเห็นอยู่เนี่ยคุณผู้ชมคงจะได้เห็นนะฮะว่ามันเป็นการที่น้องๆหนูๆเนี่ยขึ้นไปซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้า
อ้อ ใช่แอร์เออ
คืออย่างนี้เนี่ยเป็นภาพโครงการอะไรเป็นยังไงครับผอ.ครับ
อันนี้เราฝึกให้สำหรับผู้พิการทางการได้ยินนะ
โอ
อ
ครับในการซ่อืม
้
ม
ครับ
ล้างแอร์นะครับแล้วก็เรามีการต่อยอดด้วยนะครับเป็นสามารถติดตั้งได้นะครับใช้ในครอบครัวแล้วก็รับจ้างได้ด้วยนะครับ
ครับผม
ค่ะต้องขอเรียนถามต่อนะคะเพราะว่ากลุ่มผู้พิการเนี่ย
ครับผม ครับ
อืม
เรามีเงื่อนไขไหมคะต้องเป็นกลุ่มผู้พิการเฉพาะทางด้านไหนบ้างถึงจะสามารถเข้าสู่หลักสูตรนี้ได้คะ
อา
จริงๆแล้วผู้พิการถ้าในระบบของกระทรวงศึกษาเองเป็น9ประเภทแต่ของพมมี 7เราต้องดูก่อนว่าลักษณะของความพิการเนี่ยสามารถที่จะไปศึกษาและเรียนด้านไหนได้บ้าง
อืม อือฮึ
คือไม่ใช่หมายความว่าทั้ง7ประเภทเนี่ยเรียนได้หมด
ครับ ครับผม
นะครับเพราะว่าการดูแลแตกต่างกันอย่างเช่นทางการได้ยินเนี่ยต้องเป็น translator ต่างหากแต่ว่า
อาใช่
อือฮึ
ถ้าพิการด้านอื่นไม่ต้องใช้อย่างนี้เพราะฉะนั้นแต่บางอย่างเรียนรวมได้
ครับ
บางอย่างสามารถเรียนรวมกับคนปกติได้
อือ
อื
อย่างเงี้ยครับ
ฮึ
ม
พอมีหลักสูตรหนึ่งที่ท่านผู้อำนวยการเปิดปีที่แล้วเนี่ย
ครับ
เราได้ทำวิจัยแล้วก็ได้ตีพิมพ์ไปแล้วว่าเราเอาเด็กพิการเรียนรวมกับเด็กปกติ ซึ่งเด็กพิการเนี่ยจะสามารถเรียนรู้ได้เร็วเพราะว่าจะเกิดการเลียนแบบ
ครับ
อืม
กับเด็กปกติ ถ้าเขาอยู่กับพิการด้วยกันมันหมายว่ามันก็เห็นภาพเท่านี้
ใช่
อา
ก็ไม่เกิดการอยากที่จะทำตัวเองให้ดีขึ้น
ต้องให้อยู่กับเด็กปกติ
ครับ
พอเด็กปกติปุ๊บหนึ่งมีพี่เลี้ยง
อืม
ใช่
ช่วยกันสองคือ
อืม
อยากเดินตามอยากทำตาม
ครับ
เขาจะมีความ active
ใช่ active มากขึ้นและพัฒนาการได้เร็วขึ้น
อา ครับผม
ได้
ดีมาก
พูดถึงวิทยาลัยสารพัดช่างเองเนี่ยคือผมได้ทราบมาอยู่แล้วว่าเราก็มีการเปิดโอกาสคือเข้ามาเรียนเนี่ยคือถูกอยู่แล้วด้วย
ใช่ค่ะ อือฮึ
อีกอย่างหนึ่งมีหลากหลายสาขาเลยการทำผมแต่งหน้า
การโรงแรมอะไรอย่างงี้หมดอา
ช่างไฟฟ้าช่างยนต์มีเขาเรียกว่างานที่เป็นนวัตกรรมต่างๆที่ให้เด็กเนี่ยทำงานวิจัยเองด้วย
อือฮึ ใช่ค่ะ
ครับ
นะครับอย่างนี้เนี่ยในส่วนของผู้พิการเองเนี่ยที่เข้ามาศึกษาจะต้องอยู่ในสาขาไหนหรือว่าเราเปิดโอกาสในทุกสาขาเลยครับผอครับ
ก็เปิดทุกสาขานะครับแล้วก็เรียนฟรีด้วยนะครับรับสำหรับนักเรียนที่จบชั้นม.3
โอ้ ครับ
ก็
อือฮึ
ครับ
เข้าศึกษาต่อปวช จบม .6 ก็สามารถเรียนต่อปวส
อืม ครับ
นะครับก็ดูในเรื่องของความพิการว่ามันเหมาะที่จะเรียนสาขาไหน
อืม
ครับ
นะครับเรา
อ๋อ
ผม
สามารถรับได้ ทุกสาขาครับ
อันนี้ดีเลยอะผมรู้สึกดีใจแทนพวกเขานะ
ตอนนี้ใช่คุณพ่อคุณแม่ใช่จริงเป็น
ฟรีครับ
อืม
โอกาสทางการศึกษา
มีทุนด้วยครับ
มีทุนให้ด้วยคุณ
มีทุนให้ครับ
โอ้โฮ
ไม่ใช่แค่ฟรีอย่างเดียวนะคุณผู้ชม
มีทุนให้ด้วย
ใช่ครับ
แล้วมันเกิดความยั่งยืนคือน้องเขาจะมีอาชีพในอนาคตเพื่อเลี้ยงตัวเองแล้วก็เลี้ยงครอบครัวได้ตอนนี้คุณพ่อคุณแม่ครอบครัวไหนนะคะที่มีลูกเป็นกลุ่มนี้นะคะก็สามารถติดต่อกันได้เริ่มติดต่อเริ่มสมัครได้ตั้งแต่ช่วงไหนคะ
เออ ครับ อืม
ได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับ
วันนี้เป็นต้นไป
ทางวิทยาลัยเนี่ยเป็นศูนย์การศึกษาพิเศษภาค
จนถึง
ครับผม
เหนือหนึ่งนะครับก็เปิดตลอดนะครับแล้วก็มีช่องทางที่ติดต่อถ้ายังไงก็ลองไปที่วิทยาลัยจะได้แนะนำนะครับในการศึกษาต่อว่าบุตรหลานของท่านเนี่ยเหมาะที่จะเรียนสาขาไหน
ครับ ครับผม อืม ครับ อาอย่างนี้ในส่วนของตลาดดีกว่าผมมองไปถึงตลาดที่เขาจะเข้ามารองรับกำลังของผู้ที่เรียนจบไปแล้วแล้วไปต่อยอดให้เขาได้ทำงานเลยเนี่ยเรามีมองไปถึงในเรื่องของตลาดแรงงานเหล่านี้ไหมครับ
ครับ ครับ อ๋อมีครับอย่างนี้ครับเพราะว่าบริษัทที่มีคนที่มีจำนวน100คนขึ้นไปเนี่ยเขาบังคับให้รับ
ครับ ครับ อือฮึ
ผู้พิการ
หนึ่งคน
หนึ่งอย่างน้อยหนึ่
อา
อ๋อ
ง
ใช่
100 คนจะต้องมี1
ตำแหน่ง
1
หนึ่งคน
คนเนี่ย
คน
เป็นผู้พิการ
ที่คุณจะต้องเปิดโอกาสให้ผู้พิการเข้าไปทำงาน
ครับ
ใช
ด้วย
ครับ
่
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราก็มีการดีลไปพูดคุยทุกอย่าง
ดิวครับดิวครับแล้วก็สามารถลดภาษีได้200%
อ๋อ โอ้โฮเห็นไหมล่ะคุ้มสำหรับผู้ประกอบการ
นะครับของบริษัทคือเหมือนจ้างฟรี
ครับผม
นะครับแล้วก็ได้คนที่ไปช่วยทำงาน
โอ้
ค่ะ
ด้วย
อันนี้ดีมาก
แล้วกลุ่มผู้ประกอบการเขาต้องการแรงงานแบบไหนคะเราจะได้ผลิตกลุ่มน้องๆเหล่านี้ให้ตรงกับความต้องการผู้ประกอบการ
ๆครับ อืม
ก็ส่วนใหญ่ที่บริษัทที่รับก็คือไม่ไปเป็นภาระของบริษัทนะครับก็
อือฮึ
ครับ
สามารถที่ช่วยเหลือตัวเองได้แล้วก็มีความรู้ทักษะทางด้านอาชีพเพื่อที่จะช่วยบริษัทได้มากไม่มากก็น้อยครับ
ครับผม อือฮึ ครับ อา พูดถึงที่ผ่านมาดีกว่าเราก็มีการเปิดให้น้องๆผู้พิการเนี่ยเข้ามาศึกษา แล้วอยากจะถามนิดนึงว่าประสบความสำเร็จมากน้อยขนาดไหนกับการที่น้องๆเหล่านี้เนี่ยเขามาเรียนเขามีความตั้งใจยังไงบ้างครับผอครับ
อือฮึ
เขาสัมผัสได้เลยนะครับจากการที่เข้ามาที่แรกเนี่ยทำท่าจะซึมเศร้าอะไรเนี่ยนะครับพอเรียนไปมีเพื่อนร่วมงานที่ดี
ครับ อืม ครับ
มีเพื่อนส่งเสริมในการเรียนรู้เขาสามารถที่จะมีออร่าขึ้นเลย
เห็นไหม
คือการบูลลี่ยังเกิดขึ้นในสังคม
อืม
ของวิทยาลัยไหมอันนี้ผมต้องถามว่าบางทีน้องๆเองหรือว่าผู้ปกครองเองเขาก็กลัวอยู่แล้ว
ไม่มีครับ
กังวล
ว่าลูกของเราซึ่งมีความพิการ
อือฮึ
นะฮะคือแน่นอนว่าการที่จะไปเข้าสังคมกับเพื่อนๆอาจจะต้องมีช่องว่างหรือว่าเพื่อนๆเหล่านี้เนี่ยอาจจะแบบรังแกน้องๆเหล่านี้หรือเปล่าเรามีการเข้าไปพูดคุยหรือว่าสั่งเขาเรียกว่าให้ความรู้เรื่องนี้ยังไงบ้างครับผอ
อือฮึ อืม ดูแลยังไง
อ๋อ
ครับ
อันนี้ไม่มีเด็ดขาดนะครับเพราะว่าเราเป็นการเรียนรวมนะครับ
อืม ครับ
การเรียนรวมก็คือเพื่อนช่วยเพื่อนนะครับเพราะฉะนั้นการบูลลี่จะไม่มีเด็ดขาดนะครับ
อืม อืมแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องจะขอเรียนถามท่านรองนะคะว่า
ครับ
ครับ
คุณพ่อคุณแม่บางคนนะคะดูบุตรหลานของเราแล้ว <tsk> ต้องเรียนไม่ได้แน่เลยทำไม่ได้แน่เลยไม่มีความเชื่อมั่นในบุตรหลานของเราที่จะให้ไปเรียนต่อเพื่อให้เขาได้มีอาชีพในอนาคตนะคะ
อืม ครับ เออ
อยากให้ท่านรองแล้วก็ท่านผู้อำนวยการส่งผ่านถึงผู้ปกครองเหล่านั้นหน่อยว่าให้ท่านเชื่อมั่นในกลุ่มเด็กเหล่านี้เหอะให้ส่งมาเรียนที่
อืม
ครับ
นี่เถอะเชิญค่ะ
ก็คงนำเรียนผู้ปกครองตามนี้ว่าขอให้เชื่อมั่นในประสบการณ์ ขอให้เชื่อมั่นในความจริงใจของพวกเรา
อืม
ที่เราจะจัดการศึกษาเพื่อจะสร้างบุตรหลานของท่าน ให้ยืนอยู่ในสังคมได้อย่างปกติสุขต้องทำใจอย่างหนึ่งว่าถ้าเทียบกันตามอายุเนี่ยผู้ปกครองไม่สามารถจะดูแลน้องพิการไปจนน้องพิการเสียชีวิตได้เราต้องเสียชีวิตก่อนเราต้องกล้า
ใช่
กล้าที่จะเดินออกมาเผชิญกับความจริงแล้วสร้างความจริงให้เป็นพลัง สร้างความพิเศษให้เป็นพลัง
อืม
แล้วเราต้องคิดว่าเมื่อเรา เสียชีวิตไปแล้วเนี่ย ลูกเรา
ต้องอยู่ต่อได้
จะต้องอยู่ต่อได้ในสังคมได้ช่วยเหลือตัวเองได้
ครับ ครับผม
ถ้าไม่กล้าจะอยู่ในมุมมืดตลอดไปและ
ใช่
ครับ
วันที่เราไม่มีชีวิตอยู่แล้วเนี่ย ให้คิดเลยว่าแล้วลูกเราจะอยู่ได้อย่างไรครับ
อืม
ที่นี่พร้อมจุดไฟมอบแสงสว่างให้กับชีวิตของ
ใช่ครับ
ผอ
ลูกท่าน
ครับ
เชิญครับ
ครับผมอย่างนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้เราก็มีเด็ก พิการนะครับเรียนกับเราอยู่ประมาณ 4-5 คนนะครับมีทั้งสติปัญญาแล้วก็ร่างกาย
ครับ
ครับ
นั่งวีลแชร์ก็มาเรียนนะครับ
ครับ
และเด็กกลุ่มนี้ไม่เป็นภาระ ให้กับทางวิทยาลัยมีแต่
อืม
เขาเรียกว่านำสิ่งดีๆนะครับ เปิดโอกาสให้ผู้พิการที่อยากจะมาเรียนเนี่ยได้เห็นนะครับว่า
ครับ
เขาสามารถทำได้เรียนได้และจบแล้วสามารถมีงานทำครับ
อืม คือผมชอบจังเลยกับการที่เราได้มาพูดคุยกันในวันนี้มันเหมือนว่าเป็นอีกหนึ่งพลังที่ทำให้ผู้ปกครองเองเนี่ยเขาได้
ใช่ค่ะ
กล้าที่จะพาบุตรหลานที่เขารักมากๆคนหนึ่งเนี่ยมามอบให้กับโรงเรียนหรือว่าวิทยาลัยซึ่งแน่นอนว่านี่คือบ้านหลังที่สองคือหลายๆคนอาจจะมองว่าการที่เราดูแลเนี่ยคือดูแลได้ดีที่สุดแล้วคือพ่อแม่แต่แน่นอนว่าจากที่เราได้มาฟัง
อือหือ ใช่ค่ะใช่ อือหือ
นะฮะวันนี้ซึ่งเราอยู่กับผู้อำนวยการและก็ท่านรองเองเนี่ยเรารู้ถึงความรักความอบอุ่นที่เขาจะส่งผ่านและมอบให้กับน้องๆผู้พิการเหล่านี้เพราะฉะนั้นแล้วอย่างที่ท่านรองได้บอกไปคำพูดเมื่อสักครู่นี้ถือว่าดีมากๆเราไม่สามารถดูแล
อือหือ
ลูกๆของเราหรือคนที่เรารักได้ไปตลอดชีวิตเพราะช่วงอายุของเรามันค่อนข้างที่จะคอนทราสต์และแตกต่างกัน
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราจะต้องจากไปก่อนเขาอย่างแน่นอนแต่สิ่งหนึ่งแล้วเนี่ยที่เราจะทำได้คือทำยังไงก็ได้ให้เขายืนได้ด้วยตัวของเขาเองและทำยังไงก็ได้ให้เขามีความเข้มแข็ง
ใช่ค่ะ
ต่อสู้กับสังคมโรคภัยของเราในปัจจุบันนี้ที่มันก็ค่อนข้างที่จะน่ากลัว
ใช่ค่ะ
เนาะมันต้องมีเกราะป้องกันสักอย่างหนึ่งและทำให้พวกเขาเนี่ยสามารถอยู่ได้ด้วยตัวของเขาเองให้ได้
ใช่ มามอบเกราะให้กับน้องนะคะมามอบอาวุธทางปัญญาให้กับน้องๆกันนะคะต้องเชื่อมั่นในตัวน้องและเชื่อมั่นในบุคลากรทางการศึกษาของที่นี่ว่าที่นี่เขาจะติดเกราะทางอาวุธใส่ปัญญาให้กับน้องๆให้น้องๆเขาสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ในอนาคตต่อไปค่ะ
ถูกต้อง และต้องบอกว่าเราก็มีการทำงานร่วมกับหน่วยงานอื่นๆด้วยถูกต้องไหมครับไม่ว่าจะเป็นพม.
ครับ ครับ
พม.นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหน่วยงานเลยนะคุณผู้ชมที่ดูแลในเรื่องของกลุ่มเปราะบางเหล่านี้
อันดับหนึ่งเลย
คือเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันจะเชื่อมโยงเป็นฐานข้อมูลทั้งหมดคือเอาน้องๆเนี่ยเข้ามาอยู่ในการดูแลแต่ว่าในเรื่องของพม.เขาก็จะมีโครงการดีๆที่เข้ามาส่งเสริมอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้น
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
คือเบาใจสบายใจได้นะครับวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่าน
อือหือเดี๋ยวให้ค่ะค่ะ
ครับผม
มากๆ
ขอบพระคุณ
ครับขอบคุณ
ที่มาร่วมพูด
ค่ะ
ครับ
คุยและนำโครงการดีๆนะครับตอนนี้เนี่ยเราได้เห็นแสงสว่างแล้วที่จะทำให้คำว่ากลุ่มเปราะบางหรือความเหลื่อมล้ำในสังคมมันค่อยๆหมดไป
ใช่ค่ะ สมัครได้ตั้งแต่วันนี้นะคะเตรียมเอกสารหลักฐานของน้องๆให้หมดนะคะแล้วก็ไปติดต่อกันได้นะคะที่วิทยาลัยสารพัดช่าง
พิษณุโลกครับ
พิษณุโลกนะคะทุกช่องทางในการติดต่อนะคะขอให้ท่านไปเถอะค่ะไปติดต่อไปพูดคุยกับบุคลากรทางการศึกษาของที่นี่ก่อนนะคะท่านจะได้เห็นถึงความมุ่งมั่นและตั้งใจของเจ้าหน้าที่ทุกคนจะได้นำบุตรหลานของท่านไปเรียนต่อที่นี่กันนะคะหน่วยงานไหนโรงเรียนไหนนะคะต้องการที่จะมาประชาสัมพันธ์โครงการของท่านก็สามารถติดต่อรายการของเราเข้ามาได้นะคะเพื่อที่จะได้ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยได้รู้นะคะว่าหน่วยงานของท่านตอนนี้มีกิจกรรมโครงการอะไรที่เป็นประโยชน์สำหรับพี่น้องประชาชนกันได้ค่ะ
ครับ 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 คือสามารถเอาน้องๆเข้ามาประเมินได้ด้วยก่อนนะฮะคุณผู้ชมครับก็นี่คือเรื่องราวดีๆที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมนะครับในรายการห้องนั่งเล่าของเรานะครับ1ชั่วโมงเต็มๆแบบนี้คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราในวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะฮะแบบนี้ดีๆว่าวันพรุ่งนี้เราจะมีเรื่องราวอะไรมาฝากคุณผู้ชมนะครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วเนาะ
อือหือ ใช่ค่ะ อือหือ ใช่ค่ะ
เราทั้ง 4คนพร้อมทีมงานต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ที่มัน